น้ำมันสปาจากสิงคโปร์ เป็นวัตถุดิบยุโรปคุณภาพระดับโลกนะครับ น้ำมันสปาจากสิงคโปร์เป็นประกอบด้วยวัตถุดิบยุโรปมีคุณภาพระดับโลก ก็ค้นหาซัพพลายเออร์คุณภาพผ่าน ExportersSG และนำเข้าโดยเรา GealtonImport นะครับ ในยุคที่ผู้ผู้บริโภคสนใจคุณภาพและที่มาของวัตถุดิบน้ำมันสปา จึงกลายเป็นสินค้ายอดนิยมของสายสุขภาพและสปา โดยเฉพาะน้ำมันหอมระเหยที่มาจากยุโรป ทำไมต้องผ่านต้องส่งผ่านซัพพลายเออร์ในสิงคโปร์ครับ เพราะสัง แม้แหล่งวัตถุดิบจะมาจากยุโรป แต่สิงคโปร์อ่ะคือประเทศที่กระจายสินค้าหลักของเอเชียนะครับ โดยมีแบรนด์แบรนด์ดังจากยุโรปมากมายมาเปิดช่องจำหน่ายสินค้าอยู่ที่นี่ อันนี้ผมแนะนำไว้แล้วนะครับผม วิธีค้นหาซัพพลายเออร์ก็หาจากนี่ได้เลยครับ หรือหรือเอาคำนี้ไปค้นหาก็ได้แล้วพิมพ์ เอส จี ก็ได้ครับ อันนี้ผมจะแนะนำวิธีค้นหาจากนี่ก่อน ผมผมลองเอาคำไป search ได้เห็นไหมครับ ก็จะมีหลากหลายเลย เนี่ยน้ำมันนี่อันนี้จากอินเดีย Sunflower หรือต้องการหาจากประเทศไหนก็ระบุไปเลยเช่นถ้าต้องการหา อ่ะเมื่อกี้เราเราคุยถึงตัวนี้นะครับลองหาดูจะเจอไหม อืม ก็จะพอมีมาเห็นไหมครับ ว่าจะมีจากอินเดียหรือไม่ก็เอาคำนี้ไป search หาใน Google ก็จะเจอเหมือนกันครับผม ส่วนวิธีการนำเข้า จากสิงคโปร์มาไทยติดต่อได้ที่แฟนเพจ GealtonImport นะครับ Line Official at สองเจ็ดสอง วี เอ็กซ์ ไอ พี อาร์ ครับผม หรือที่ mailton underscore gel at hotmail dot com นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ และถ้ามีปัญหาในการค้นหาสินค้าปรึกษาเราได้ครับ เรายินดีให้บริการพร้อมทั้งไปรับสินค้าจาก ซัพพลายเออร์จากสิงคโปร์ครับสำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีครับผม